เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์คานถลกหนังมันออกมาให้หมดถลกหนังมันออกมาให้หมด มันฆ่างัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ฆ่าแชร์คานฆ่าแชร์
ครับท่านผู้ชมเออเคยเออผมจะมาแนะนำนะครับคาวาคาวาซากิรุ่นใหม่
ไป
เค แอล เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ครับ
ทำไม่ได้ ไม่เห็นทะลุวะ
มีใครเห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
ไหนวะ
ยังไม่เห็นอะไรเลย
ไหนวะ
เทคนิคเฟลพี่คาดก่อนมันเฟล
<laughs> เดี๋ยวโดนมาแล้ว
กูรู้ไม่ใช่หนีซอมบี้อะไรเงี้ย
<laughs> เราต้องขี่ด้วยความเร็วสูงแล้วพุ่งน้ำลงไปเว้ย
เมื่อมอ เมื่อมอไซค์ดำน้ำได้ ญี่ปุ่นได้กล่าวไว้อะ
<laughs>
เมื่อบริษัทผลิตเครื่องบินมาทำมอเตอร์ไซค์
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บริษัท